ลงขาเสร็จปุ๊บจับขาตรงกดคลาย นะคะ คลายไล่ลงมา ไล่ลงไล่ขึ้น นะคะ ครบ3รอบปุ๊บเราจะขึ้นไปด้านบน นะให้เราจะจบ ทีละฝั่งไปเลย ให้นักเรียนเอามือจับชีพจร2นิ้วจับใต้นิ้วโป้งตรงนี้มันจะมีชีพจรเนี่ย เล่นตึ๊บๆเลยแล้วให้เรา ส้นมือเรากดตรงท้องแขนตรงนี้นะคะ ที่ข้อมือจะหยุดเต้น เนี่ยนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20แล้วค่อยปล่อย ตรงนี้มันจะไม่ไหลแรงเท่าไหร่เสร็จแล้วให้ เอามือล้วงไปที่ตรงสะบักเขาเนี่ยตรงต้นคอโกยบ่าก่อนนะ ไล่มาเรื่อยๆค่ะจนถึงแค่ข้อศอก เนี่ยโกย ช้าๆเนิบๆล้วงไป ไปกลับ ไปกลับ3รอบนะ แขนด้านในมี2เส้น แนวนิ้วก้อยกับแนวนิ้วกลางเวลากดแนวนิ้วก้อยให้คว่ำมือแนวนิ้วกลางค่อยหงายมือนะคะแนวนิ้วก้อยกด เวลาเรากดให้ห่างจากสร้อยข้อมือ2นิ้วนะคะกด เนี่ยไล่ไป ด้านบนนี้ไม่ต้องลงแรงมากนะคะมันเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแค่เราบีบมือพอ ช้าๆ เสร็จ แนวนิ้วกลางให้คว่ำหงายมือกด เนี่ยถ้าโดนถูกเส้นมันก็นิ้วมันก็จะงอแต่ถ้าเขางอแล้วเหลือนิ้วนี้แปลว่าอะไร
เขาด่าเรา
อันนี้คุยเล่นสนุกสนุกนะ กด ไป เรานวด2เส้นครบแล้วให้กดคลายจากหัวไหล่ มาหาข้อมือนะคะ ขึ้นลง3รอบเหมือนกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะนวดแขนด้านในให้วางมือลูกค้าอย่างนี้ กดเนี่ยแขนด้านในใช้มือด้านในเนี่ยกด แนวกลางมีแนวกลางแนวเดียวนะแนวนิ้วกลางคือเส้นนี้มันจะวิ่งอย่างนี้นะคะอ้อมลงใต้ศอกไปออกด้านข้าง มันไม่ได้ขึ้นมาอย่างนี้นะคะมันออกข้างๆ เวลานักเรียนกด เนี่ยกดไป มือเดียวก็ได้ เสร็จแล้วเอานิ้วโป้งเนี่ย งัด เนี่ยกดงัดไปจนถึงที่ฉีดยาพอ เนี่ยงัด หรือจะใช้มือนี้ก็ได้นะ ได้เหมือนกัน4นิ้วงัดเนี่ย ได้เหมือนกันเธอจะอันเนี้ยเอามือนี้กดก็ได้ เอาที่เราถนัดอ่ะเนี่ยกดไป เสร็จแล้วก็งัด4นิ้วงัด เนี่ย งัดเสร็จแล้วกดกลับ กดกลับ เสร็จแล้วก็คลายค่ะ เป็นข้อศอกไม่กดนะคะ คลายขึ้นลงครบแล้วหงายมือค่ะกด ให้ทั่วฝ่ามือ เนี่ยแนวกลางไปกลับ เอานิ้วโป้งกดนะคะ แนวด้านข้างไปกลับ เสร็จแล้วเอาก้อยเสียบ รูด ดึงมาหาตัวเรา เนี่ยเอานิ้วโป้งรูด เรานวดฝ่ามือเสร็จเห็นไหมคะมันก็ต้องทำหลังมือนวดหลังมือ นวดให้ทั่วหลังมือ นวดง่ามนิ้ว นวดง่ามนิ้วง่ามนิ้วทุกนิ้ว นวดง่ามนิ้ว
ตรงร่องจะมีร่อง
เสร็จแล้วก็นวดนิ้วทุกนิ้ว บนล่าง โต๊ดด้วยไหม บนล่างด้านข้าง เนี่ยคลึงนวดไปค่ะ เราเปลี่ยนมือได้ เอาที่เราถนัด เนี่ยคลึงด้านบนด้านล่างด้านข้าง เสร็จแล้วค่อยดึง ถ้ามันไม่ดังก็ เสร็จแล้วตั้งศอกลูกค้าไปรีด เนี่ยรีดไป รีดกลางฝ่ามือก่อนนะคะ รีดเสร็จนักเรียนรูดไปทีละคู่โป้งก้อย ชี้นาง กลางโป้ง ทำ2เซต โป้งก้อย ชี้นางกลางโป้งนะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยประสานมือ โป้งเรากับโป้งเขาต้องอยู่ฝั่งเดียวกันนะจับข้อมือเขาหมุน หมุนไป3หมุนกลับ3แขนขึ้นลูด ลูดมา มือเราก็ล็อกลูดมาด้วย ดึงมา เสร็จเรียบร้อยแล้วจับยกขึ้นค่ะ มือด้านมือที่อยู่ในจับข้อศอกมือนี้กดนวด ไม่ให้เอามือนอกจับนะคะถ้านักเรียนเอามือในนวดเดี๋ยวจะไปโดนใกล้หน้าลูกค้าให้เอามือนอกมือในจับข้อศอกมือนอกนวด กดนวดค่ะ
ไม่ต้องกดแรง
ไม่ต้องแรงมากกดนวดธรรมดาเนี่ย บีบกล้ามเนื้อแขนท่อนล่าง ปุ๊บ3ครั้ง เสร็จแล้วเปลี่ยน เอาแขนด้านบนจับข้อศอกมือนี้จับเหนือหัวเข่า ยืดออกไปครั้งที่1ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงยืดครั้งที่2เสร็จเรียบร้อยแล้ววางมือลูกค้าลง กดคลายจบ เนี่ย
สองข้างเหมือนกัน
เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มทำแขน แล้วค่อยเรา ทำชำนาญ